แตกหนึ่ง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  แตกสอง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 
สวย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 โอ้โหโคตรมันเลยเหี้ยมันจัดจัด
แตกสอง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 
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวเอาเอามา
เอฟ ดี แซด Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อ่าเปิดละอ่ะเปิดดิ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาขึ้นอ่า แดงสามดาวนะครับอืมแต้มผมก็จะห้าพันสามแล้วนะครับตอนเนี้ยเหลืออีกสิบห้าแต้มเดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับ
ห้าพันสองห้าพันสองห้าพันสองไม่ใช่ห้าพันสาม
ใช่เหรอ
ก็ตามนั้นนะก็ทุกคนเอ้ยตัดตัดนะตัดแบบว่าให้เป็นแบบห้าพันสองอ๋ออ่านสคริปต์อ่านดิอ่านดิ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว กูอ่านสคริปต์ก่อน เออห้าตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อ่า
เหลืออีกสิบห้าแต้มใช่ป่ะ
อ่าอีกสิบห้าแต้มใช่ไม่
ห้าพันสองนี่ขึ้นนะ
ใช่ใช่ป้านี่คืออะไรวะ ใช่แหละใช่แหละ
คือมันมันขึ้นห้าพันสองมันถึงจะขึ้นสามดาว
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ เออทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนนู้นเลยแล้วกันเขาแย่งพูดละ
โยโย่ดีเจโยโย่ดีเจ
ขอเพลงนะครับขอเพลงงืองักเลยครับ
ดีเจฝาก อ่า ปิ้นงานให้หน่อยครับดีเจปิ้นงานหน่อยครับ
<laughs>
มีคอมยืมปิ้นงานหน่อยครับ
ยูยูเป็นงานโอเคซึ่งวันนี้เราจะลงไหนกันดี
เดี๋ยว แล้วแต่เมื่อปะ
แล้วแต่เมื่อ
แล้วแต่เวทกรรม
เออแล้วแต่เวรกรรมสายตีแรกก็โทษมันอะถ้าทุกคนไม่ได้ดูคลิปนี้ก็คือเราลบนะครับถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็เราบวก มันก็มีแค่นี้แหละ ทุกคนตอนนี้มีคนมาอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนเก็บปืนก่อนข้างหลังเราพี่ข้างหลังเรามีคนนะลองนะ
อะไรนะ
น่าจะบ้านเขียว
พี่ไม่เห็นหรอ ว่าพี่ลงอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
นี่ไงหัวแตกหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งครับหัวแตกหนึ่งครับเฮ้ยผมผมยิงครับเมื่อกี้ผมยิงพี่พี่ผมยิงนะเมื่อกี้เฮ้ย
มันจะเอาอะไรจากกูวะ
อยากจะได้คำชมอ่ะเฮ้ยมันลัดมันจะ
เอ้ยมีอุ้ยบาเล่คู่บาเล่คู่
ลัด มันอยู่บนป้อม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 เลย
นี่ผมยิงไม่เป็นกับเขาเนี่ย
มันอยู่บนป้อมนะระวังนะทุกคน เฮ้ยใครยิงอะไรตรงตรงนั้นมีคนเหรอเอาพี่ยิงเอ้ยพี่ยิงเร็วนะเมื่อกี้
นี่เหรอเขายิงอย่างเงี้ย บาเล่บาเล่ ใช่เหรอ
ใช่ได้ยินเสียงเร็วแต่ว่าอ๋อมันยิงหนึ่งนัดออกสองนัดนี่หว่าเฮ้ยอันนี้พี่เล่นเหรอพี่จะเล่นเหรอต้องตามคลิปสอนพี่วินแล้ว พอ
<laughs> มันมันมัน ลองรัวๆดู
ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมจะเล่นเป็นบาเลตคู่แล้วนะครับทุกคนที่จริงตอนนี้ผมว่าจะมาเล่นไอไอปืนเขาเรียกว่าปืนอะไรนะพี่คิดคู่คิดคู่
ถ้าเป็นภาษาเกมนี้ก็เวกเตอร์แต่ถ้าเรียกติดปากเราก็
อ๋อเวกเตอร์ คิด
คิด
ซูเปอร์วีแต่ผมผมเรียกว่าคิดจนแบบจนชินแล้วอะโอเคทุกคนตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวตัดไป
เออคิดซี่ เดี๋ยว
ตัดไปตอนจบ
ตัดตอนขึ้นเลย
<laughs> ตอนขึ้นเลยเอาอะไรลงอะพี่แค่นี้เหรอแบบขึ้นแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนวงก็บีบอย่างนี้ผมก็คุยกับพวกพี่วินนะครับเราจะไปฆ่าตูกัน
เฮ้ยมาเจอคนมาเจอคน
เฮ้ยคนคนคน น่าจะไม่ตึงปะนอกแล้วมั้งนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่คิดคู่ ไม่เล่นโอเคทุกคนตอนนี้ผมจะเล่นเป็นคิดคู่นะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนกับน้องชายผมนะครับก็คือให้น้องมาเล่นบาเลตนะครับแต่ว่าผมจะเล่นคิดคู่ใครมีไอวอลบ้างอะขอหน่อย
อ่าฮะ มีลูกเดียวอ่ะ
เออเออขอขอ
อ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่อย่างนี้
มึงก็ปั้นปั้นเอาสิ
เออว่ะปั้นให้กลับเหมือนเดิม แม่งเอ้ยเหมือนเหมือนพี่นึกว่าเป็นแคปซูลของไอ้ดราก้อนบอลนะพี่
เคยเห็นโปเกมอนปะเขาเอาใส่ในลูกกลมๆอ่ะ
เออใช่แต่อันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันคนละเรื่อง
นั่นแหละนั่นแหละ <laughs>
<laughs> หาเหรียญมาแลก ice wall ดีกว่าเพราะว่าถ้าเล่นคิดนะทุกคนเราต้องมีเหรียญเยอะๆนะเพื่อที่เอาไปแลก ice wall เราต้องมี ice wall เยอะๆเพื่อที่จะไปชาร์จ
เอาเหรียญมาเดี๋ยวพี่เอาไว้วางให้
ไม่มีผมลึกผมจะขอพี่อยู่เลยเนี่ย เฮ้ยคนคนข้างหน้าคนข้างหน้าคนข้างหน้า
มันไม่ได้ขุด
ใครมีปืนไกลยิงยิงได้นะข้างหน้าเลยมันเหมือนมันอ้อมลงทางขวาขวาล่างอะตรงวีมา นี่นี่นี่มันเขียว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 
ยังไม่เห็นเลย
นี่มันเขียวซ้ายเนี่ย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 มันจะออกมาแต่มันก็ออกมานี่ออกมาแล้ว
โคตรเจ็บสวย
แต่น็อกน็อกน็อก ไม่มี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 ตัว
มีอีกตัวมีอีกตัว น่าจะข้างบนหรือเปล่า
ข้างล่าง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 
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนั่นนั่นนั่นเจ็บมากเจ็บมาก มีตัวมีตัวมีตัวอยู่บ้านบ้านบ้านแรกของบ้านแรกของ
มาแล้วของ
ใช่ใช่ใช่บ้านแรกของ
ไม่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 ข้างบนอีกข้างบนอีกข้างข้างบนข้างบนนั่นอีก
ข้างบนก็มี
บนพี่บนบนบน
แตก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 
โอเคโอเคโอเคชุบชุบได้ปะมีมีเหรียญชุบปะ
มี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  น่าจะศพนี่มีอยู่
เราอยู่นี่ก่อนเราอยู่นี่ก่อนโอเคพี่อย่าไปอย่าไปดิไปทำไมอ่ะไปโล
ให้พี่
ใคร
อ๋อไปดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเลยข้าเลยข้าเลย
อะไร
ไปก็เอาวะตอนเนี้ย ไปก็เอาเฮ้ยมีคนมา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 
เลสโซน
มีคนมาอีกพี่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 ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมา
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ตั้งไว้ให้ ระวังระวังระวัง
เฮ้ยยิงยิงดิยิงดิยิงดิมันอยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันไปแล้วมันอ้อมมันอ้อมล่างอ้อมล่างได้ปะได้ปะ
มันหลายตัวอยู่ นี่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  เจ็บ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 
เฮ้ยข้างหลังก็มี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  น็อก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  เหรียญมีกี่เหรียญ
ตัวตัวสุดท้ายข้างหน้าตัวท้ายข้างหน้าพี่เอาแม่ง
เหรียญมีสี่เหรียญมีสี่เหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบก่อนเดี๋ยวไปชุบก่อนเดี๋ยวไปชุบก่อน
ไม่พี่ยิงตัวท้ายก่อนเดี๋ยวตัวเดียวแล้วเอาให้หมดเลย
เอาเดี๋ยวดิ ยิงได้ปะล่ะยิงได้ปะล่ะ กำลังเชื่อเราไม่ช่วยไปไม่ได้ป่ะยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิงเลยยิงเลย
มันขังตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่มันวิ่งมันวิ่งหนอมันวิ่งออกแล้วมัน
โรงเรียนขังตัวเอง
มัน <laughs> วิ่งออกแล้ว
<laughs> โอ้ไม่มียาไม่มียาปั๊มยาก่อนโอ้ย แป๊บนึงนึงปั๊มยาก่อน
เฮ้ยเปลี่ยนปืนผิด
เอาเลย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 
เอาอยู่เอาอยู่ ฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่าเลยตีอันนี้ตีตึงใช่ไหม
ดาวดาวดาวโดนโดนปืนพี่ ข้างหลังเอ้ยข้างหน้าเรามีเพียบเลยโอ้โหชุบมันก่อน
โอ้ยโอ้ยลงเลยลงเลยพี่ลงพี่ลงเลยพี่ลงเลย
กูลงแล้วนะกูลงแล้วนะคนเยอะมากคนเยอะมาก ลงก่อนลงก่อน save ชีวิตก่อนไม่ไหวไม่ไหว
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ล่อแม่งดิ
คนโคตรเยอะเดี๋ยวไปชุบก่อนเดี๋ยวไปชุบก่อน มีเหรียญป่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ก็ก่อนก็ก่อน
อุ้ยมีเหรียญสามเหรียญอะไม่ไม่พอไม่พอ
เยอะเยอะเยอะมาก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 มันเยอะมากมันเยอะมาก
มันเยอะมันเยอะลงมาก่อนลงมาก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
หลีกได้หลีก อย่างนี้อย่างนี้มันมันก็มาไม่สิ้นสุดอะ
เออมันจะมาเรื่อยๆโอ้โห โอ้อะไรวะน่ะ
เอาก่อนเอาก่อนเฮ้ยออมออมได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่ากำลังไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วยกำลังไปกำลังไป
พี่พี่ พี่พี่แบงค์ไม่ต้องมาแล้วพี่แบงค์ไม่ต้องมาละ
มึงถอยเลยก็ได้นะแบ็คพี่ว่าไปทำไมมันเยอะมันเยอะ พี่ครบอยู่พี่ครบอยู่ทั้งนั้นอ่ะเอ้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มึงจะเอาก็ครบ
แตกแตกหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
แตกสองแตกแตก
ซ้ำได้หนึ่งซ้ำได้หนึ่งซ้ำได้หนึ่ง
แตกแตกหมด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 พี่แตกหมด
เก็บเก็บเหรียญมาหน่อยเก็บเหรียญมาหน่อยจะได้ชุบ
ผมชุบเองพี่พี่ผมชุบเอง
เออพี่พี่มีสามเหรียญเลย
มาเอาตีตรงนี้นะเฮ้ยท่านี้ไม่ตึงจังวะ
มีคนอีกสองคนมีคนอีกสองคนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้
ฝั่ง airdrop อ่ะ
ขอชุบก่อนขอชุบก่อน
มาชุบก่อนมาชุบก่อนมาชุบก่อน
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ไม่ได้พัก
มันอยู่ไอ้นี่นะไอ้ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
อู้เหรียญสามสิบกว่าเหรียญน่ะ แลกไอวอให้หมดแลกไอวอให้หมดเฮ้ยไปเอาติไปเอาไปเอาของข้างบนได้นะโอ้ทุกคนตอนนี้ตึงมากนะครับไม่รู้จะวิ่งไปตรงไหนดี
ในในไงแบบในเห็นปะในโดนอ่ะ
อ่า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 
มันอยู่ฝั่งนั้นละมันอยู่ฝั่งนั้นละมันอยู่ฝั่งนั้นละ
มันน่าจะอยู่บนป้อมพี่
เออเออเดี๋ยวไปเล่นบนกับไอ้ออมก็ได้จะได้ครบด้วย
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะไปเอากระสุนกระสุนจะหมดเมื่อกี้เราเก็บไปประมาณสามสี่ตี้ได้เลยเมื่อกี้โอ้ แม่งโคตรเยอะเออ
ได้สี่คิวอ่ะ มึงได้สี่มึงได้กี่คิว
ผมได้มาสี่คิวเหมือนกัน
ดาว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 
ดาวดาวโอเคโอเคโอเค
มีมีบ้านเดียวมีบ้านเดียวโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
บ้านเดียว กำลังไปกำลังไป
ดาวดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง เหมือนได้มันเหมือนมันดาวหลายตัวเลยนะเอ้ยนี่นี่ตัวนึง
ตัวไหนตัวไหน
สุดท้ายแล้วนี่นี่นี่
ตัวนี้โอเคแตกหมดโอเคเฮ้ยพี่มีรถมีรถพี่
แตกหมด อะไรพี่อะไร ดาดาดาพี่ตังนี้
มีตัวข้างบนพี่มีตัวข้างบนร้อยห้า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 พี่ร้อยห้า เฮ้ย โอ้ย เอฟ เก้า เอฟเก้าเอฟ
เจ็บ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 
เก้า
โอ้ไม่ได้ถือไอ้วอ
เฮ้ยมันมันน็อกมันน็อกมันน็อกพี่มันน็อกมันน็อกที่อื่นมันน็อกที่อื่น มีที่อื่นมามีที่อื่นมาอีก
ไม่ไหวไม่ไหวไป
แม่ขับมาช่วยผมหน่อยเฮีย
หันไม่ได้ตรงนี้ก็มี
สวยสวยสวยออม ไหนวะ
นี่เนี่ยหลังหลังไอวอลป่ะหลังหลังไอวอลป่ะหลังไอวอลป่ะ
เมิร์ฟอยู่ไหนเมิร์ฟอยู่ไหน
ดูหน่อย
ใช่พี่ใช่อยู่หน้ารถผม
โอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วคิวคู่ยิงไม่ได้
กำลังไปกำลัง
โอเคเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปเมิร์ฟไปนึง
เข้าวงพอดีเลยเออ
โบไม่ทันไม่ทัน
อุ้ยเราเราเราโดนดักวงแน่เราโดนดักวงนะ
อ้อมขวาอ้อมขวาดีกว่าอ้อมขวาดีกว่า
เออ อ๋อมันอยู่นั้นใช่ปะ อุ้ย
ไปแล้วเด้อ
ไอ้ออมไอ้ออมเกือบไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
ไอ้ไอ้ที่นักบุญอ่ะที่ไม่แก้
เอ้ยมันอยู่นี่
มันดักเรามันดักเรามันดักเราไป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 
มันอยู่ในบ้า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 น
โอ้ยออมออมออมมันดักเราโอ้ย
แตกหนึ่ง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  แตกสอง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 
สวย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 โอ้โหโคตรมันเลยเหี้ยมันจัดจัด
แตกสอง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 
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวเอาเอาเอาไปเอาตรงบ้านแนว
กูลงแล้ว
แตกสองเฮ้ยเมื่อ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 มาเมื่อมา
ตั้งไอ้วออะไรกูเนี่ย
เมื่อมาเมื่อมามาเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาประมาณหกคิวนะครับหูแม่ง เฮ้ยตานี้แม่งเดือดจริง
พี่ได้เจ็ดคิวพี่ได้เจ็ดคิว
ผมได้หกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ศพเย็นแล้วนะมามาได้มือ
พี่คิวมา มีโดนปะมีโดนปะแลกโดนก็ได้นะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางทางซ้ายบนอ่ะซ้ายบนอ่ะ
ออมออมออม ออม ออมมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่บ้าน L ออมนี่หน้าพี่เลย นี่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 อยู่ตรง
ไอ้วอลมีแล้วป่ะกูชิบหาย
ไอ้วอมีมีมีผ้ามาเอามา
เก็บปุ๊บเก็บปุ๊บใช้ปั๊บใช้ปั๊บเลยใช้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 
พี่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  <laughs> จะใช้ทำไมเล่า พี่ขึ้นไปขึ้นไปล่อเลยพี่ล่อเลยเราล่อเลยเราจัดเลยพี่เราจัดเลยข้างบนเนี่ยบนบนเราเลย
อยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
นี่นี่ไงนี่แหละนี่แหละพี่นี่แหละนี่แหละข้างหน้าเราข้างหน้าเราพี่ข้างหน้าเรา
ยิงอยู่ยิงอยู่โคตรเจ็บโคตรดาวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ดาวดาวโอเค
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
ตอนนั้นเป็นไงบ้างตรงนั้นเป็นไงบ้างมันอยู่ไหน อ๋อเห็นละ
หลังเต็นท์ปะหรือยังไง นี่นี่ไงข้างหลังเราเนี่ยมีตัว
ล่างบ้านไอออมข้างล่างบ้านไอออมข้างล่างบ้านไอออมข้างล่างบ้าน ไม่ใช่ออมดิเมิร์ฟเมิร์ฟพี่ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้เมิร์ฟพี่ช่วยไม่ได้
ไอ้เมิร์ฟเมิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ไม่มีปืนยิงไกลดักได้พี่ดักได้ดักเลยพี่ดักเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ดักดักเลยพี่ติ๊ดเต็งติ๊ดเต็งดักเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่อยู่อยู่ในบ้านเอลพี่
เห็นแล้วแล้วไอ้เดี๋ยวพี่รออยู่
ต้องต้องพี่แล้วล่ะเพราะว่าผมยิงไม่ได้ยิงนะพี่ ยิงเลย
โคตรเจ็บแตก
โอเคไปเลยพี่ไปเลยไปเลย โอเคตอนนี้เหลืออยู่สองสองสองพี่สองสอง
เหลือ สองตัวสุดท้าย เออสอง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 
หาที่เล่นเนอะหาที่เล่น
ไปชุบไปไปชุบ
ชุบ
<laughs> ข้างหน้าเราข้างหน้ามันโยนไอ้ดับโยนดับ
โอเคโอเค
น่าจะอยู่อยู่ใต้เนินใต้เนินฝั่งขวา
โอเคโอเคพี่เราใจเย็นเราใจเย็นอุ้ยตอนนี้ <laughs> การขึ้นสามดาวนี่มัน ยังไงกันเนาะ
กูเก้าคิวอะ
อยู่อยู่ตรงนี้ก่อนพี่อยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคโอเคเอ้ยเราอยู่ในวงตรงนี้เราก็อยู่ในวงอยู่คนละฝั่งปะล่ะซ้ายขวาปะล่ะ
ใช่ใช่เราอยู่ในวงพี่อยู่ นี่ไงมันมันยิงยิงได้พี่ยิงได้ยิงได้
เอ๊ะ เปิดแป๊บนึงนึง
หรือว่าเราจะบวกเลยอะ
หน้ามันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเอาวะเอาวะผมว่าผมรอโคโน่ดีกว่าพี่รอโคโน่ดีกว่า
ได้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 พี่จะยิงสกัดไว้ให้
โอเคพี่ยี่สิบสามวิ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณสองต่อสองแล้วผมก็คิดคู่ด้วย
เราอยู่ในวงตรงเนี้ย เดี๋ยวเรารอท้ายวงด้วย อืมเดี๋ยวรอท้ายวง
ใช่ใช่รอรอโคโน่ โอเคพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว พี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นระวัง
มันอยู่มันมันอยู่ขวามึงอะแบ็คอยู่ขวามึงอะ
เห็นแล้ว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 พี่เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าเอาข้างหน้าก่อนพี่เอาข้างหน้าก่อนตรงข้างหน้าก่อน
พี่มี แบ็คระวังแบ็คระวังมันไอ้ขวาครบพี่ช่วยไม่ได้พี่ไม่เห็นโผล่
เฮ้ยจะน็อกแล้วตอนนี้จะน็อก น็อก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 พี่ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียวตัวเดียว
โอเคเราขอฮิวก่อนฮิวก่อนมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ยุบ ไม่ไม่พี่เองพี่เอง
เฮ้ยผมนี่ต้องผมนี่ต้องผมแล้วแหละพี่ เฮ้ย
เอาดิเอาดิ ชิบหายแล้วแบ็คได้ปะ
แตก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 โอ้โหแปดคิวเฮ้ยตานี้แม่งโคตรตึง
สวย บูแบบเต็มพิกัดอะ
โหสุดๆอ่ะ โอเคนะทุกคนขึ้นสามดาวนี่เรียบร้อยแล้วโอ้โห สามดาวแบบหลอมๆเลยพี่โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้คือโคตรตึงตึงมากๆสุดๆแต่เล่นแค่คู่มันดีนะเมื่อกี้โคตรโคตรมันอ่ะโอเคทุกคนนั่นแหละวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ